ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชม การเสริมรากของทุเรียน ของสวนผมเองครับ ครับต้นนี้เป็นทุเรียนเสริมราก ซึ่ง ต้นหลักมันคือต้นทุเรียนที่ผมเสียบยอดใช้เองเนาะ2ต้น แล้วผมทำการเสริมขาให้มัน ในช่วงเวลาที่ต้นทุเรียนอายุ1ปีครับ1ปี แล้วผมก็ลงทุเรียนเม็ดไว้ พอต้นมัน2ปีผมก็มาเสียบครับโดยที่ห่างกัน1ปีเป็นทุเรียนพื้นบ้านครับต้นนี้ พอเราเสียบเสร็จ ระยะเวลาของมันก็3ปีแล้วนะตอนนี้3ปีกว่าๆมันก็ เสมอกันแล้วครับ อาจจะต้นเท่ากันแล้วฮะรากมัน ซึ่ง เดี๋ยวปีหน้าผมจะลองให้มันติดลูกติดดอกดูครับแล้วก็กิ่งนี้ผมอาจจะตัดทิ้งเพราะมันต่ำเกินครับสูงขึ้นมาประมาณสัก25เซนได้นะ25เซนมันอาจจะ สร้างความชื้นให้กับ พื้นที่ของ โคกตรงนี้ได้ ผมก็เลยต้องทำการเดี๋ยวจะทำการแต่งกิ่งครับ เพื่อ จะลองเอาดอกดูครับปีนี้ ดูรอบๆกันนะ เนี่ยครับทรงพุ่มของมันก็จะใหญ่ประมาณนี้3ปี3ปีกว่าๆครับ แล้วก็มาดูอีก หนึ่งต้น เป็นทุเรียน เสียบข้างครับ อายุก็พฤศจิกายนนี้ก็2ปีนะ เป็นกิ่งพันธุ์หมอนทองครับซึ่งต้นนี้จะเสียบก่อนต้นนู้น1เดือนครับ ผมก็เอาทุเรียนพื้นบ้านมาลงไว้ก็ ห่างกัน1ปี ทุเรียนพื้นบ้านต้นนี้ก็1ปีครับอันนี้ก็จะ2ปีนะ แล้วก็ทำการเสริมขาให้มัน กิ่งต้นนี้ผมเสริมขาให้มันห่างประมาณ50เซนครับ จากโคนต้นมายังต้นทุเรียนพื้นบ้านที่ผม ลากมาเสริมขาไว้ แล้วก็ทางนี้ ก็เสริมขาอีก1จุดครับ ก็ติดแล้วครับ เนี่ยครับสมานเป็นแผลเดียวกันแล้ว ผมเพิ่งมาเสียบได้ไม่นานครับ แล้วก็ทำการเสริมขามันซึ่งห่าง ประมาณสัก15เซน20เซนครับซึ่งผมเอาทุเรียน เมล็ดพื้นบ้านมาหย่อนเอาไว้ ก็ยังมีอีกหนึ่งต้นครับที่ผมยังไม่ได้เสริมขามัน เรามาดูอีกหนึ่งต้นครับต้นข้างๆครับ เป็นการเสริมขาต้นคู่ฮะ ผมก็ไม่มีอะไรมากครับก็เอาเชือกฟางเนาะไปมัด มันก็สมานแผลเป็นแผลเดียวกันแล้วแต่ผมยังไม่ได้แกะครับเนื่องจากผมเพิ่งทำการเสริมขาให้มันครับ ครับเพื่อนๆครับอีกหนึ่งต้นครับ ต้นนี้ การเสริมขาของมันก็ เกือบจะเท่ากันแล้วนะ อายุก็ประมาณ2 ปีกว่าๆต้นนี้ ปี 62 กันยาปี 62 ก็จะ3 ปีแล้วเนาะต้นนี้จะโตช้าครับ เนื่องจากสภาพพื้นที่ของมันอาจจะชื้นแฉะไปสักนิด เนี่ยครับก็ประมาณนี้ การเสริมขา ในสวนของผมคือ รักษาระยะห่างของต้นพื้นบ้านในการเสริมขากับต้นหลัก ประมาณ1 ปีครับ มาดูแปลงเพาะกัน ต้นนี้ผมทำการเสริมเล่นๆครับ แต่มันก็ติดดีนะ เนี่ยครับ5 ขา ผมเอาเม็ดทุเรียนบ้านมาลงไว้5 เม็ดเลยครับแล้วก็เอาต้นหลักไว้ 1 ต้น พอต้นหลักมันขึ้นผมก็ทำการเอาขามาแนบเอาต้นมาแนบกัน5 ต้นครับตอนแรกก็แนบ ต้นนี้3เนาะ3เอามาแนบด้วยกันแล้วก็นี่2 2เสร็จพอมันติดผมก็เอามาแนบอีกทีนึงครับ เอามาแนบอีกทีนึงก็เป็นต้นเดียวกัน ถามว่ามันเจริญเติบโตดีไหมก็มันปกติครับ เนี่ยครับมันอาจจะปกติหรือไม่ปกติ เพราะว่ามัน ก็อยู่ที่พื้นที่ด้วยครับสภาพพื้นที่ ครับเพื่อนๆครับมาดูอีกหนึ่งต้นครับ ตอนนี้ที่ผมลงคลิปก่อนหน้านี้หลายคลิปแล้วคือทำเป็นทุเรียน2สายพันธุ์ มีทุเรียนพันธุ์ก้านยาวเมืองนนท์เนาะกิ่งข้างล่างนี้ แล้วก็ทุเรียนมูซันคิง ซึ่งทุเรียนมูซันคิงมันเป็นกิ่งบนครับ กิ่งที่อยู่สูงกว่ากิ่งพันธุ์ก้านยาวมันก็เลยโตเร็วครับเนื่องจาก ออกซิเจนไม่ได้ส่งขึ้นข้างบนอาหารมัน แล้วก็กิ่งล่างนี้มันไม่โตแล้วก็มันพยายามออกข้างครับ เนี่ยครับยอดมันอยู่ตรงนี้แล้วมันพยายามออกข้าง กิ่งข้างล่างนี้ ติดดินเลยครับผมคาดว่าน่าจะตัดออกแล้วครับ เนี่ยครับ แผลที่ผมทำการเสียบข้างไว้ ถึงทีนี้ก็มาดู รากที่ผมเสริมไว้ อายุของมันก็ประมาณ ขอดู แป๊บหนึ่งครับ25 มิถุนายนปี 64 ก็ยังไม่ถึงปีนะครับ ยังไม่ถึงปีต้นก็ประมาณนี้แล้ว นะครับสูงก็ประมาณ2 เมตรกว่าแล้วครับท่วมหัวไปแล้ว นะครับ ซึ่งมันเป็นต้นเดี่ยวๆที่ผมทำ ทุเรียนไว้ ติดริมสวนครับ ติดริมสวนแล้วก็ทำการเสริมขาให้มัน ต้นทุเรียนพื้นบ้านที่ผมเอามาหย่อนไว้ 4 เม็ด นี่ครับ 1 2 3 4 รวมถึงต้นหลักมันซึ่งผมเอามาลงไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ก่อนปีหนึ่ง มันก็ได้นี่ครับ พอเสียบติดเราก็เอาทุเรียนบ้านปีที่แล้วมาหย่อนไว้ ทุเรียนพื้นบ้านชุดนี้ก็จะครบปีแล้วครับ เป็นของฤดูกาลที่แล้ว พอเสียบติดแล้วก็มันจะมีขา 5 ขาเลยครับ ก็ใหญ่ประมาณนี้แล้ว ตัวนี้ก็สวยเนาะขามัน ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ผมกลัวอย่างเดียวครับ คือพอหน้าพายุหน้าฝนมันจะมีลมแรงครับทำให้ต้นโยกได้เนื่องจากพื้นที่มันติดกับคลองครับ ห่างกับคลองประมาณสัก 6 เมตรเนี่ยครับริมคลองริมห้วย มันจะเป็นพื้นที่ดินทรายครับ ซึ่งน้ำคลองมันกวาดพวกเศษดินเศษอะไรมาทับถมกัน มันก็เป็นดินที่ไม่ค่อยแน่นครับ เป็นกิ่งพันธุ์มูซันคิง โอเคครับคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมการเสริมรากเสริมขาของสวนผม ซึ่งแต่ละคนมีการเสริมขาที่มีความคิดที่แตกต่างกัน การเสริมขาทุเรียนที่มีอายุเท่ากันก็ไม่มีปัญหาครับ แต่เนื่องจากพื้นที่ในการทาบมันจะน้อยครับ ซึ่งไม่เหมือนทุเรียนที่เราเอามาลงไว้ก่อน แล้วก็เอามาเสริมขาทีหลัง ซึ่งห่างกันประมาณ 1 ปี มันจะมีพื้นที่เราเปิดแผลได้เยอะครับ ขอบคุณเพื่อนๆครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปครั้งต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ